ซื้อเว้ย
โอ้โหพี่
เฮียครับรอเก็บภาพแป๊บนึงครับอย่าเพิ่งออกไปนะฮะ
พี่จะเอาคันไหน
พี่เล็ง350ว่ะพี่อยากได้350
จะขายกันเท่าไหร่
350ยังไม่ได้ดูราคารถเลยอะต้องเข้าไปดูก่อน
ผมดูมา350น่า7มั้งประมาณ7
7ใช่ไหม
เต็มไว้7ใช่แล้วมันต้องแต่งอีกพี่เอาแต่งเต็มไหมหรือว่าอะไรยังไง
เต็มดิ
แต่งเต็มแต่งด้วยใช่ไหม
ใช่พี่ต้องไปขายอีโคอ่ะ
แป๊บหนึ่งอีโคพี่เก็บไว้ก่อนแต่ตอนเนี้ยในตัวพี่มีตังค์อยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ในตัวมีตังค์อยู่640,000
แป๊บหนึ่ง
ถ้ารีบจริงคงต้องขายบูปินอ่ะ
<laughs> จะขับมาฝั่งตรงข้ามดิมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมานี่ดิ มึงอยู่ไหนอ่ะ หน้าโชว์รูมป่ะ เฮ้ยมึงมานี่ก่อนดิอย่าเพิ่งซื้อมานี่ก่อน มึงมาฝั่งตรงข้ามโชว์รูมอ่ะ
นัดกันก่อนที่ใครจะซื้ออะไรมั่งจะได้ไม่ต้องซ้ำกัน
ใช่ก็นี่ไงผมกำลังจะบอกว่าคือความคิดผมนะพี่ผมจะเอาเงินพวกเรามากองกันก่อน มากองกันแล้วว่าดูว่ามันราคาได้เท่าไหร่หมายความว่าเงินที่กองมันได้เท่าไหร่ แล้วก็มารวมซื้อรถ ว่าใครจะเอาอะไรบ้าง หรือว่าอาจจะเอาแค่2 คันแล้วก็แต่งเต็ม พี่เก็ตไหม
เพราะมันมี32อยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่เรามี32อยู่แล้ว
แต่สุดท้ายทุกคนต้องมีรถว่ะเนี่ยพี่ว่าใครอยากได้อะไรเอานั้นดีกว่า เพราะไม่งั้นพอเอามารวมกันอ่ะมันก็จะได้เป็นสมมติพอมารวมปุ๊บ อาเธอร์ได้คันที่ต้องการแต่คนที่เขาต้องการจริงๆเขาจะไม่ได้คันของเขาอ่ะเข้าใจป่ะ พี่ว่าเงินใครเงินมันแล้วซื้อไปดีกว่า
โอเค
มันจะไม่กระทบใจกันมากกว่าสบายๆเราอาจจะใช้เต่าจกปูนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
พี่แต่ว่าผมว่าคันนั้นดีอ่ะ
คันไหน
ไอ้บอดี้ M3 อ่ะพี่ BM อ่ะ
บอดี้ M3 ไอตัวคันเล็กใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
มันแล้วแต่ว่าเราชอบขับรถแบบไหนเว้ย
ไม่ได้ถอดรองเท้าหน่อย
มึงจะเอาอะไร
คันนี้แหละ
เอาซิลิก้าให้เอเนลครับ
โอเค GTM ซิลิก้าแล้วบอสจะเอา 350
เออโนเนียเอาไอ้นี่ใช่ไหม
สุลต่าน
สุลต่าน
ผมว่าจะเอาผมจะเอา M3 อะ
M3 ตัวเล็กนั่นใช่ป่ะตัวเล็กราคาไม่แพงแล้วเนี่ยฮะ
ใช่350,000เอง ผมซื้อได้เลย
แต่สุลต่านมัน4ประตูแต่ที่ดูนะมัน2ประตู
สุลต่าน2ประตู
มันเป็นรุ่นคลาสสิก
แต่มัน4ประตู
2
ที่เอาลงอ่ะ
4เหรอ
ใช่
4เหรอ
4เข้าไปดูสิไม่เชื่อเข้าไปดู4ประตูไม่ใช่2ประตู
สุลต่านใช่ไหมพี่
เออ
เข้าไปดูให้
ประธานแพน
มีคนกุมขมับเยอะกูไม่ตอนนี้
ก็บอกอยู่มัน4ประตูมันไม่ใช่
เงียบไปแล้วช็อกไปแล้ว
เข้าไปดูอยู่มัน4ประตู
สี่ก็สี่นั่งได้เยอะดีไม่เป็นไรไม่ได้ตกใจ
อ๋อไม่นะโอเคนะโอเค
ไปกันเยอะดีใช่ไปกันเยอะดี
มันคนละแบบมันคนละแบบเลย มันคนละขั้วกันเลยนะ
ชิบหายเลยเต้ได้ยินไหมเนี่ยเต้
มันสี่ประตูนะที่
เหี้ยผิดคันไหมเนี่ย
มึงลงมาสี่ประตูนะ
ลงผิดต้องไปไล่ขอเข้ามา
ความรู้สึก
สวัสดีครับขอโทษนะครับพอดีลงผิดครับอะไรเงี้ย
RX และ RX7 พี่คิดว่าไงเคไหม
RX
4ประตูพี่
เห็นไหม4ประตูผมเช็คอยู่4ประตูถ้า2ประตูท่อมันจะข้าง
ไม่เป็นไรก็นั่งกันได้เยอะดี
ก็ดีแล้วถือว่าไปได้เยอะดี
ใช่ไปได้เยอะดี
โอเคครับโอเคสุดท้ายมันก็ไม่ใช่รถ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะจีเนล
เอาไงเราซื้อพร้อมกันเลยไหม
เอาไม่น่าเนี่ยเราเนี่ยไม่ซ้ำกันสักคันเลยนะออกมาแบบจอดเรียงกันข้างหน้า
เท่ๆ
เลยนะเออ
เดี๋ยวเฮ้ยกูตังค์กูไม่ถึงมีใครยืมก่อนไหม
ไปกดเลยเอาพ่อมูลมีเท่าไหร่
ตอนนี้มีอยู่640,000
จีเนลเหลือเท่าไหร่
คันละ
750,000ก็ขาดอีก100,000
จะเหลือแสนกว่าๆค่ะ
พี่ขอยืม100,000
ได้ค่ะ
แต่พี่คืนนะพี่ไม่บิด
อืม
ตัดเอาเต้าหู้ชัวร์350,000
ใช่
เป่าอะไร
แล้วพี่ตัดเตรียมตังค์อยู่800,000นะคิดดูดิ
เหลือแต่งเต็ม
กระเป๋า
เลย
31ค่ะ
เดี๋ยวไปกันเลยเดี๋ยวขอทำธุระข้างนอกแป๊บ
เข้าไปดูพี่
จอดตรงนี้หล่อๆเลยนะ
ปักเลยตึ้มแล้วขับมาเนี่ยนะเคปะ
นี่เราจอดหน้าคันหน้า32ให้หมดเลย200,000นะคะที่ยืมมา
ค่ะ
ไปชี้ไปชี้ไปชี้ไปซื้อบ้าไปซื้อบ้า
ไป
เอาเลยนะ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 
เอา
เดี๋ยวพี่ด้าเอาอะไรคิดออกยัง
อะไรดีเนี่ยหนูไม่เข้าใจ
แคปภาพด้วย
ใช่เบียร์พี่เขาส่งมาให้เบียร์ลบไปหมดละไม่ใช่ลบสิ <laughs> message โดนลบไปหมด
โอ้ยเนี่ย
เบียร์น่าจะมีไปนึง
แต่ไงต้องกู้ที่ป้าไอ้มาก็ต้อง
เตะ
ต้องซื้อเก็บไว้
เตะ
มาเบียร์มีอยู่เดี๋ยวเบียร์ส่งให้
ใครเรียกผมครับ
กูเอง
อุ้ยว่าไงครับ
เฮ้ยสุลต่านมา4ประตูเหรอ
สองพี่
มันไม่ใช่คันสีเขียวพี่เต้
ที่ลงมามันไม่ใช่นะ
คันสีเขียววันนั้นเป็น
เดี๋ยวดูดิ
เบียร์มีแต่แบบนี้มา
ครับเห็นสี่ประตูนะครับ
ใช่มันเป็นสุลต่านสองมันไม่ใช่คันนั้น
เออเฮียสุลต่านผิดไว้เต้
ไอ้คันสีเขียวว่าไม่มีคันสีเขียววันนั้นไม่มี
พี่ดันแล้วคันสีดำมันคือตัวไหนนะ
สีดำไหน
สีดำวันนั้นนะที่งานโชว์ตัวที่สาม
เต้รีบประกาศก่อนว่าสุลต่านอย่าเพิ่งซื้อผิด
อยู่ไอ้นี่ไงอยู่สปอร์ตไงอยู่ในนั้นแหละ
มันคือตัวไหนอะจำได้เปล่า
เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ซื้อเว้ย
โอ้โหพี่
เฮียครับรอเก็บภาพแป๊บนึงครับอย่าเพิ่งออกไปนะฮะขออนุญาตทำข่าวแป๊บนึงครับ
สวยจังเลยครับ โอ้ยร้อน พี่ไปเถอะไปเถอะเราควรเลยครับ
ขอโทษค่ะ
เย็ดโดโกโก้โอริโอด้วยไหนลองซิคันเนี้ย บอส ยัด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 ไปทางนั้นเท่าไหร่นี่ออกรอบหน่อยพี่ ยัดล้อฟรีหน่อยยัด
กดผิดไอ้สัตว์กดผิด
เจิมเลยเหรอเนี่ยผมชอบคันนี้ผมชอบ
ใช่แต่ตัวนี้สวยเนาะ
เนี่ยสวยต้องรอดูวิ่งเท่าไหร่
อย่างที่
โอ้ยคอนเทนต์เหรอคอนเทนต์เหรอ ยัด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  ยัด ยัดดอก โคตรเก๋าอ่ะ เฮ้ยมีโบมาให้ด้วยเหรอ เฟี้ยวจัดเลย รังฟิวเมื่อกี้นะ ดูเข้าโค้งเข้าโค้ง เช็ดโด ยัดอุ้ย อุ้ย เป็นไงพี่โอเคไหม
ใช่ได้
ขอลองได้ไหม
โนโนแม่เข้า Discord ยัง เอาแป๊บนึงนะ
เปล่าฮะดูไอ้บัตรไอ้ทำงานไวใช่ไหม
เปลี่ยนยางเปลี่ยนยางสู่ตา
พี่ไอ้เหี้ยเสียงรถผมดุจัดเลยว่ะโห ดุปะ
350
เชพี่พา เช
ต่อว่า
มอเตอร์โชว์วะคะ
ดิฟคิงดิฟคิง
จะขอบค้นตัวหน่อยใครอยากค้นเหลือเกินคนนี้
ใส่สูทด้วยวันเนี้ย
มาจอดตาม
รอสักครู่นะฮะ
สู่ตาเราสักครู่เหรอสู่ตาเราสักครู่เหรอหรือไง
ขอเก็บภาพหน่อยได้ไหมครับ
โอ้เก็บภาพโอ้
ได้โอ้ยแล้วต้องจอดด้วยดีไหมครับต้องจอดด้วยดีไหม
จอดครับเรียงจอดเรียงเลยก็ได้ครับ
จอดแบบ
ไม่เกี่ยวแต่ขอเลี้ยงด้วยได้ไหมอ่ะ สวยอ่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้โหสวยอ่ะโอ้โหสวยอะไรวะ
เฮ้ยพี่ตัดบินลงประเทศนะอยากเห็นต้อง
ของแก๊งทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
พี่ตาน่าจะยังไม่มาค่ะทางไป
ไปจอดดีๆจอด
โควิดครับคนนั้นนะโควิด
เรียงจอดดีๆครับผมขออนุญาตเก็บภาพ
กำลังจะมาฮะรอแป๊บนึงนะ
โอเคจะขับไปเชี่ย
เดี๋ยวรอทีเดียวได้ไหมครับรอได้ทีรอทีเดียวได้ครับกำลังจะแบบ
รออีกคันนึงใช่ไหมครับ
บอส
ได้ครับได้
บอส
เรียบกดตังค์เร็ว
บอสรีบกดตังค์ก่อนนะเอาบอส
เอาไปดิ
น่าจะมา
พี่เอารถผมไปไหมลองรถผมไหม
บอสยืมรถขอดูด้วย
นะครับขอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เราเกือบครบทุกยี่ห้อแล้วนะ
เดี๋ยวคิดดูเหรอว่าพี่โจรมาพี่โจรมารถเต่าอีกอะ
หนูไปหนูกำลังคิดว่าหนูไปออกเต่าดีไหม รถเต่าก็น่ารัก
แน่แน่
เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องกลัวหรอกเหลืองทั้งแก๊งเอาดู
เอาไงจะมาแต่งกันนะเขาจะถ่ายรูปเหรอ
เขาจะขอเก็บภาพหน่อยครับว่าแบบ
ภาพไว้หน่อยครับ
เขาบอกว่าถ่ายทะเบียนไว้แล้วนะคะพี่พาโบ
ทะเบียนเราวะทะเบียนเราวะเดี๋ยวก่อนดูเดี๋ยวดูก่อนดู
ถ่ายไว้หมดแล้วครับขอบคุณครับ
11153
รถคันนี้ของใครหรอครับ
ของผมครับขายร้านนึงเอาไหม
เอาแล้วดีแล้ว
ไม่ครับพอดีเพื่อนผมอยากว่าจะซื้อครับเพื่อนผม
อ๋อ
ขออยาก
ลองได้เลยครับลองเชิญเลยครับเชิญเลย
ไปลองดิไปลองดิ